สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการBANSUAN TALKกันอีกครั้งนะคะ ในการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร กิจกรรม และโครงการดีๆของเทศบาลเมืองบ้านสวน เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบผ่านระบบเสียงตามสาย และสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ โดยเป็นการดำเนินรายการภายใต้โครงการเทศบาลเมืองบ้านสวนพบประชาชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ค่ะ
โดยในวันนี้นะครับ รายการBANSUAN TALKนำโดยท่านนายกวิชิต ชิดวิเศษ นายกเทศมนตรีเมืองบ้านสวน จะขอนำเสนอเรื่องกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลเมืองบ้านสวน เพื่อประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองบ้านสวน ได้ทราบถึงการดำเนินงานของกองทุนหลักประกันสุขภาพครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีค่ะท่านนายกคะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ในเวลานี้ด้วยครับ และในช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยกันด้วยนะครับ
ท่านนายกคะสำหรับกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองบ้านสวน คือกองทุนอะไร และมีรายละเอียดอย่างไรบ้างคะ
ครับ กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองบ้านสวนในความหมายของประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ คือกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่น หรือพื้นที่เพื่อการเสริมสร้างสุขภาพ การป้องกันโรค การฟื้นฟูสมรรถภาพ และการรักษาพยาบาลระดับปฐมภูมิเชิงรุกที่จำเป็นต่อสุขภาพและการดำรงชีวิตครับ
แล้วท่านนายกครับ ในส่วนของเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลเมืองบ้านสวน มีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับ
ครับวัตถุประสงค์ของกองทุนหลักประกันสุขภาพ คือเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการจัดบริการสาธารณสุขของหน่วยบริการ สถานบริการ หน่วยงานสาธารณสุข หน่วยงานอื่น และองค์กรหรือกลุ่มประชาชนครับ ในส่วนของเป้าหมายในการดำเนินงาน เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพโดยกองทุนจะเป็นฐานในการดูแลสุขภาพให้กับชุมชน และเป็นทุนหนุนเสริมสร้างประโยชน์ด้านสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ โดยเงื่อนไขในการดำเนินงานนั้น จะมีเทศบาลเป็นผู้ดำเนินงานและบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพ โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการกองทุน ทั้งนี้งบประมาณของกองทุนจะเป็นการสมทบร่วมกันระหว่างสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกับเทศบาลเมืองบ้านสวนโดยมีเงื่อนไขการสมทบในอัตราร้อยละของเงินที่ได้รับจัดสรรจากกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสำหรับเทศบาลเมืองบ้านสวนจะสมทบงบประมาณเข้ากองทุนไม่น้อยกว่าร้อยละ50เนื่องจากเทศบาลเมืองบ้านสวนมีรายได้ไม่รวมเงินอุดหนุนสูงกว่า20 ล้านบาทครับ
สำหรับการดำเนินงานของกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองบ้านสวน มีรายละเอียดอย่างไรบ้างคะท่านนายก
ครับกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองบ้านสวนจะมีการประสานหน่วยงานสถานบริการหน่วยงานสาธารณสุขหน่วยงานอื่นองค์กรหรือกลุ่มประชาชนให้จัดทำโครงการหรือกิจกรรมให้บริการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคฟื้นฟูสมรรถภาพและรักษาพยาบาลระดับปฐมภูมิเชิงรุกเพื่อเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการจัดทำโครงการหรือกิจกรรมจากนั้นจะนำโครงการหรือกิจกรรมดังกล่าวเสนอต่อคณะอนุกรรมการกองทุนเพื่อพิจารณากลั่นกรองแผนงานโครงการให้มีความเหมาะสมถูกต้องเป็นไปตามระเบียบเมื่อผ่านความเห็นชอบแล้วจะนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาสนับสนุนงบประมาณจากคณะกรรมการกองทุนและเมื่อได้รับการอนุมัติงบประมาณสนับสนุนจะมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงการขอรับเงินสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองบ้านสวนระหว่างเทศบาลเมืองบ้านสวนในฐานะเป็นผู้ดำเนินงานและบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพกับผู้ดำเนินงานตามโครงการหรือกิจกรรมจากนั้นกองทุนจะดำเนินการเบิกงบประมาณและจัดทำเช็คสนับสนุนงบประมาณดังกล่าวเพื่อนำไปดำเนินงานต่อไปเมื่อเสร็จสิ้นโครงการหรือกิจกรรมผู้ดำเนินงานจะต้องจัดทำรายงานผลการดำเนินงานให้คณะกรรมการกองทุนทราบเกี่ยวกับการใช้จ่ายงบประมาณและการประเมินความสำเร็จของโครงการตามรายละเอียดที่ขอรับการสนับสนุนพร้อมทั้งประมวลภาพรวมของโครงการครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับถือว่าท่านนายกได้ให้ข้อมูลของกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองบ้านสวนได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับตามที่ท่านนายกได้มีนโยบายให้ประชาชนได้ทราบถึงการดำเนินงานของกองทุนหลักประกันสุขภาพสำหรับการส่งเสริมสุขภาพแก่ประชาชนให้มีความเท่าเทียมกันในการเข้าถึงบริการสุขภาพหากท่านประสงค์ที่จะขอรายละเอียดเพิ่มเติมท่านสามารถติดต่อได้ที่งานกองทุนหลักประกันสุขภาพสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมชั้น 3 อาคารศูนย์บริการสาธารณสุขแห่งที่ 2 เทศบาลเมืองบ้านสวนในวันและเวลาราชการครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านนายกวิชิตชิดวิเศษนายกเทศมนตรีเมืองบ้านสวนเป็นอย่างสูงและขอบคุณทุกท่านที่รับฟังอยู่ในขณะนี้และพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ